เอาละวันนี้ข้อยก็จะมาประกอบคอมหลังจากที่ข้อยนี่เมื่อยล้ากับการที่ทำงานด้วยโน้ตบุ๊กพอทำงานเมื่อยล้าหลังข้อยก็โกงจากการทำงานที่นั่งแล้วก็จ้องเขาไปไกลตาและประสิทธิภาพก็บ่ได้เรื่องเลยโน้ตบุ๊กนี่ก็เนาะมันจะฮ้อน heatsink น้อยเครื่องเครื่องภายในค่อนข้างน้อยเปรียบเทียบกับตั้งโต๊ะบ่ได้และมื้อนี้ข้อยจะมาประกอบแล้วข้อยก็จะกลับมาใส่ พี ซี ตามข้อยเคยใส่ทำงานมาก่อนแต่ก่อน พี ซี ข้อยนี่ค่อนข้างอะสเปคก็เพียงพอในการใช้งานสมัยตอนสิบเกือบสิบปีก่อนแหละและมาตอนนี้มันเปลี่ยนไปหลายแล้วเนาะเทคโนโลยีคือไฟล์ข้อมูลในการเฮ็ดเวียกว่าจะเป็นกราฟิกวิดีโอรูปภาพสิ่งที่ข้อยเฮ็ดก็บ่เพียงพอโน้ตบุ๊กของข้อยที่แฮงกว่า พี ซี ข้อยเกือบสิบเท่าก็บ่ไหวก็เลยบ่ไหวแฮงอีหลีส่งงานช้าหลายแล้วก็การทำงานที่ค่อนข้างบ่มีจูงใจอยากจะเฮ็ดเวียกค่อนข้างเมื่อยเนี่ยแหละมันเป็นกึกๆๆๆเนาะเวลาเฮ็ดเวียกกึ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 กมันเป็นซะข้อยนี่ข้อยเชื่อว่าหลายคนน่าจะเข้าใจสำหรับคนเฮ็ดเวียกด้านกราฟิกสายตัดต่อวิดีโอรูปภาพนี่รูปภาพอาจจะบ่ได้เน้นเรื่องสเปคแฮงหยังหลายโดยเฉพาะวิดีโอเนาะจะเน้นสเปคแน่และวันนี้เพื่อข้อยอยากให้จริงจังกับงานและมีความสม่ำเสมอในการเฮ็ดเวียกเพื่อความอ่าเป็นระเบียบในการเฮ็ดเวียกนะมีจังหวะของมันแม่นอยู่ว่าหลายเทื่อนี่ข้อยคิดว่าการเฮ็ดเวียกด้วยโน้ตบุ๊กหั้นคิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่คุ้มค่าในการออกไปนอกไปไหนไปนี่เนาะแต่ว่าประสิทธิภาพมันมีน้อยหลายในการเฮ็ดตีกับโน้ตบุ๊กเฮารู้สึกว่าเออเฮาบ่เสียเวลาไปกับเวลาว่างเปล่าเฮาถือโน้ตบุ๊กแต่ว่าเนื้องานมันบ่ได้เท่าคือ พี ซี และมื้อนี้ข้อยก็จัดสเปคในราคาที่ประมาณ สามหมื่น ต้นๆในนี้จะมีหยังแด่ก็คือหลักๆก็คือเมนบอร์ดเนาะเอามาก่อนเมนบอร์ดแม่น ASRock บี สี่ ห้าสิบ Steel Legend เป็นเมนบอร์ดที่ เอ ที เอ็กซ์ เป็นบอร์ดใหญ่เนาะตอนนี้ก็ยังบ่ได้ซื้อเคสเทื่อดอกมีเคสเก่าสิลองฟื้นใส่ไปก่อนนั่นอาจจะได้มีเงินแล้วจึงสิซื้อใหม่และในนี้ก็จะมี ซี พี ยู Ryzen เจ็ด สามพันเจ็ดร้อย เอ็กซ์ ราคาบ่แพงปานใดเนาะเพราะว่ามันเป็น gen ตัวเก่าแล้วเดี๋ยวนี้แต่ว่าเดี๋ยวนี้แพงนะข้อยซื้อก็ค่อนข้างราคาก็บ่แพงและก็บ่ถูกเพราะว่าเดี๋ยวนี้ ซี พี ยู ก็ขาดตลาดแล้วหาบ่ได้แล้วหายากอีหลีถ้าผู้ใดหาได้ก็ถือว่าโชคดีแต่ว่าราคาค่อนข้างจะแพงแน่และสิ่งที่ขาดที่สุดในตลาดหายากที่สุดนั่นก็คือการ์ดจอบ่จะเป็นรุ่นใดก็ตามหาบ่ได้แล้วเดี๋ยวนี้ผู้ใดหาได้ก็ถือว่าโชคดีหาได้ราคามันก็เฟ้อไปแฮงเนาะเฟ้อแท้เฟ้อว่ามันเฟ้อไปพู้น สามสี่ เท่าพู้นนะคือตัวอย่างราคาประมาณ เจ็ดแปดพัน มันขึ้นไปฮอดเกือบ สองหมื่น พู้นนะบางเจ้าก็ขึ้นฮอดไฟ สามหมื่น ก็มี <laughs> คือราคาน่าเกลียดอีหลีแต่การ์ดจอที่ข้อยได้มาก็เป็น GeForce GTX หนึ่งหกห้าศูนย์ แต่ตัวที่ตั้งใจอยากได้แม่น GTX หนึ่ หกหกศูนย์ Super แต่ว่าราคาตอนนั้นมันก็หายากแหละว่าไว้แพงหลายเดี๋ยวนี้ขี้หลายอย่างน้อยก็อยากได้ หนึ่งหกห้าศูนย์ Super แต่ว่าได้ได้ หนึ่งหกห้าศูนย์ ก็บ่เป็นหยังเอาไว้ตอนนี้ถ้าสถานการณ์การ์ดจอให้มันเป็นปกติ เพราะว่าช่วงนี้บิตคอยมันมาแฮงเนาะก็คงน่าจะเห็นครับผมว่าแหละช่วงนี้กระแสบิตคอยมาแฮงหลาย และในนี้เขาก็จะมีเอ่อ power supply power supply ที่เป็นของ Cooler Master เอ่อเป็น Cooler Master หกร้อย วัตต์ แต่ว่าก็บ่ได้เน้นราคาแพงหยังดอก แต่ว่าก็พอใช้งานก็พอขอเป็นเอ่อแปดสิบพัทบอลแล้วก็ แรมเป็นของของหยังเนาะอ่านบ่ออก อ่านบ่เป็น Curvy แม่นบ่ Curvy ซื้อยี่ห้อ Klevv เป็น อาร์ จี บี สามสิบสองกิกบัตรสามพันสองร้อย แต่ก็ต้องมาลดอีกเนาะกับเมนบอร์ดของมันที่ห้องฮับประมาณน่าจะสองเก้าเก้าเนี่ยแต่ว่าน่าจะ overclock ได้อยู่ประมาณสามบัตรสามพันสองร้อยได้อยู่อืมตัวนี้เป็นของเกาหลี เอส เอส ดี NVMe เนาะหรือ NVMe M.two หรือหน่วยความจำเครื่องก็คือ เอส เอส ดี เป็นของ Samsung เก้าเจ็ดศูนย์ Evo บ่แม่น Plus นะรุ่นธรรมดานี่แหละ NVMe M.two หรือ NVMe M.two แหละอืมคนอาจจะเอิ้นหลายส่วนหลาย NVMe นะเป็นห้าร้อยกิก Samsung ในนี่ก็จะประมาณ สามหมื่น ต้นๆบ่รวมเคสเนาะแต่ในนี้ก็จะซื้อซิลิโคนเหตุผลที่ซื้อมาความจริงมันก็มีในตัว ซี พี ยู แหละอ่าของ Heatsink อะนะมันอยู่ใน Heatsink ของ Ryzen เจ็ดนี่มีแล้ว แต่มันมีน้อยข้อยอยากข้อยอยากให้มันทั่วก็เลยซื้อมาซิลิโคนมาเติมใส่หน่อยหนึงเนาะเป็นของ Cooler Master ในนี้ก็จะรวมมาบ่มีหยังหลายเนาะเพราะว่าข้อยซื้อมาเพื่อให้เปิดเครื่องได้ใช้งานไปก่อน ตอนนี้ก็ยังบ่ทันมีชิ้นส่วนอื่นๆใส่เมาส์ยังไปก่อนแล้วก็จอยังใช้จอเก่าก่อนเนาะจอโลโลนี่ก่อนรับทราบมีเงินจะซื้อมาเติมตอนนี้ก็ใส่เคสเก่าบ่รู้ล้าแล้วเคสโลโลมีคีย์บอร์ดอยู่มีคีย์บอร์ดอ่ะ อาร์ จี บี ราคาถูกๆเออในนี่ก็จะรวมประมาณ สามหมื่น ป้ายนี่แหละบ่แน่ใจว่า สามหมื่น เท่าใดบ่ได้คิดรายเงินเนาะแต่ว่า สามหมื่น ป้ายแน่นอนถือว่าบ่ราคาค่อนข้างก็ปกติแหละก็บ่สูงหลายนะเพราะว่าข้อยซื้อนอกๆหาบ่อนซื้อราคาที่มันบ่สูงเกินปานใดถ้าไปซื้ออยู่ห้างเดี๋ยวนี้มันแพงแล้วมันขึ้นแล้วเครื่องไอทีเริ่มขึ้นละเนาะสมเหตุสมผลนั่นแหละเพราะว่าเงินมันบ้านเฮามันก็ขึ้นแน่แต่ว่าหลักๆนี่แม่นการ์ดจอกับ ซี พี ยู นี่ขาดตลาดมันขึ้นอยู่แล้วแต่ ซี พี ยู ยังพอหาได้อยู่บางส่วนแต่ก็ขึ้นบ่หลายปานใดดอกแต่นะการ์ดจอนะขึ้นหลายสำหรับผู้ใดที่บ่จำเป็นหรือบ่จำเป็นต้องประกอบคอมก็ได้ในช่วงนี้รอท่าสถานการณ์ของการ์ดจอให้เป็นปกติก่อนให้มันมี supply หลายก่อนเพราะเดี๋ยวนี้ demand มันหลายเอาล่ะมาเริ่มประกอบเลยก็จะเริ่มเป็นบอร์ดก่อนละไขออกก็ขอเมียนยังจักอย่างก่อนเดี๋ยวมันจะเกะกะตกอืม power supply ปองนี้ ASRock บี สี่ ห้า ศูนย์ Steel Legend ดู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  หมูยอไขออกมาก็จะเห็นตัวนี้ ตัวซุปข้างหลังเมนบอร์ดนี่คือตัวหายนะหลายคนคงมีประสบการณ์เลือดออกจากมือน่าเกลียดนะรุ่นนี้ข้อยบ่มักมันได้เป็นลักษณะเหล็กนี่แถมตัวติดบอร์ดก็จะดีกว่านะปลอดภัยกว่าอันนี้ก็จะมีอ่าสาย SATA น่าจะเป็นสองอันแหละสาย SATA คู่มือคือกันอ่าอ่านสารพัดหลากหลายอ่านหมดนี่ก็คงบ่ได้ประกอบดอก ค่อนข้างหลากหลายเลยเมนบอร์ดตัวนี้เนาะมีสาย SATA หกอันนี่เห็นว่ามีพอร์ต ยู เอส บี หูหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดพอร์ต <laughs> มี ยู เอส บี C หนึ่งพอร์ตนะ ยู เอส บี A เจ็ดพอร์ตรวมหมดเป็นแปดพอร์ต แต่ว่าในนี่ข้อยก็จะบ่ได้สอนละเอียดหยังดอกข้อยประกอบคอมข้อยบ่ได้มาสอนนะคลิปนี้ข้อยมาประกอบเล่นๆซื่อๆให้เบิ่งเป็นคลิป Vlog ซื่อเนาะ เออลืมบอกลืมบอกว่าอ่าเมนบอร์ดตัวนี้เนี่ยออกแบบมาจากโรงงานเนาะโดยส่วนใหญ่จะรองรับ ซี พี ยู Gen สองเท่านั้นแต่ว่าในนี่กับในกล่องเนี่ยนะเขาก็ติดมาบอกว่ารองรับ Gen สาม ได้แล้ว ไขออกมา ซี พี ยู นี่จะเห็น AMD Ryzen จะมีสติกเกอร์มานำเอาละวิธีไขเนาะจะได้บ่ได้มาถ่ายไก่เกาะเด้เพราะว่าเป็น Vlog ซื่อๆเวลาไขเนาะจับค่อนข้างระวังไปแน่ ในนี้ก็จะมีเนาะวิธีใส่ก็บ่ได้ยากเนาะให้สังเกตเบิ่งสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมน้อยๆนี่ก็คงจะถ่ายบ่เห็นดอกถ้าบ่ต้องมาถ่ายให้ดีๆอีกแน่นี่มันน้อยหลายอยู่ในนี่เนาะอยู่ลุ่มสุดของ Ryzen ด้านเบื้องซ้าย ก็เฮามาสอบเบิ่งอยู่ในนี่เนาะ Ryzen ตัวสามเหลี่ยม โอเคเข้าแล้วก็แงะมันลงอืมเท่านี้ก็เสร็จสิ้น คือเหตุผลที่ข่อยอยากเติมซิลิโคนความจริงใน heatsink มันก็มีแหละเนาะแต่เหตุผลที่ข่อยอยากเติมนี่ก็ย้านว่ามันบ่ทั่วแหละมันอ่านี่ heatsink จะมีสายเอาสายออกก่อน นี่ heatsink ของ AMD ในทางหลังเนี่ยตอนตัวเขาจะเอาลงมันก็จะมีซิลิโคนมาไว้แล้วแต่ข่อยย้านมันบ่ทั่วก็เลยสิเติมมันอีกจักหน่อยหนึ่ง การใส่ซิลิโคนน่ะนะมันก็มีหลายวิธีเนาะ มีคราบน้ำนี่เพราะว่าผ้ามันซุ่มซื่นของมันข่อยอยากมันมีอากาศค้างไว้นะจะใส่ได้ก็ใส่ข่อยน่าจะใส่เป็นตัว X นะข่อยคิดนะมันจะทั่วไปจังซี่ไปจังซี่อ่าข่อยคิดว่านะมันจะทั่วแล้วอุ้ยโอ้ยหลายโพดหลายโพดโอ้ยนอนนี่มันหลายเถอะอืมบีจังได้กับพอออกบีออกปูดเดียวโอ้หลายแล้วเด้หลายหลายแล้วอืมจำจำหน่อยนึงก็ได้อืมตอนนี้จะใส่ heatsink เลยอ่า อืมเวลาใส่ heatsink แล้วเราก็ล็อกเนาะเพื่อบ่ให้มันติงอยู่ทางนี้มันมีล็อกบิดมาหลังนี่อืมอืมน็อตน็อตปงดีๆนี่เนาะ เอ็ม ดอท ทู เอส เอส ดี มันหน่อยเท่านี้เองกระจิตลิดเราเห็นนี่คือใหญ่เนาะเห็นในกล่องใส่กะซุปเขาเลยแล้วละอืมดันมันเข้าไปดันเข้าไปดื้อๆเอ้ยมันจะแง้งจังซี่อยู่แล้วเขาก็มีแต่คมมันลงแล้วก็ใส่น็อตสำหรับที่บ่มีฝาขอบปิดนะมีแต่จังซี่แหละแต่นี่มีฝาขอบอาจจะใส่ฝาขอบแกะยางนี่ออกเนาะหันเข้าไปแต่ว่าการหันนี่ก็บ่จำเป็นต้องหันแหน่หยังหลายดอกหันพอประมาณก็พอแหละเพราะว่ามันก็บ่แม่นเครื่องจักรเครื่องยนต์หยังหั้นนะเป็นบอร์ดตัวนี้นี่เป็น อาร์ จี บี เนาะลืมบอกเวลาใครนี่ระวังเฮาห้ามไปจับตัวท่อของมันเนาะเวลาเปิดออกมามันจะ error ขึ้นมาก็ได้เนาะหรือเปิดบ่ได้ก็เป็นได้พยายามอย่าให้มือมันไปแตะ เอ หนึ่ง นี่ บี หนึ่ง ตรงบ่ตรงเดี๋ยวมาเบิ่งใหม่เบิ่งมาเบิ่งเปิดได้แล้วเราจะไปเบิ่งใน BIOS เออเข้าแล้วหืมจะเป็นติดแท้เนาะต่อมาก็จะใส่เคสบัดนี้เออนี่เคสเก่าอืมเคสเก่าจะเป็นสีทางหลังมันจะเป็นสีเคสเก่ายังใหม่อยู่แต่ว่าเป็นหยังมี power supply แหละคือยังซื้อมาพอตอนนี้มันบ่ได้มาตรฐานเนาะคนบ่กล้ามาใส่มันเสี่ยงเฮ็ดให้เครื่องเขาพังได้ตัวที่มันยาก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 อย่างน้อยๆก็คือพวกอันนี้พวกปุ่ม power นี่ปุ่ม start ปุ่ม restart เนี่ยนะมันหัดได้หัดดีเด้อเว้ยตัวนี้บ่ยากดอกพวกอ่า ยู เอส บี audio หยังนี่บ่ยากดอกตัวที่ยากก็คือปุ่ม power นี่แหละปุ่ม restart นี่เนาะซ้ายคือที่ใส่ยากยากพวกนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเซน power restart เอส เอส ดี แอล อี ดี เนาะ hard disk restart อ่าถ้าเบิ่งบ่ได้ก็ใส่คู่มือนี่จะลองใส่ก่อนเพราะว่าก็เคยใส่มาหลายเครื่องแล้วอืมเห็นแล้วเห็นเริ่มเห็นแล้วเดี๋ยวไว้คลิปต่อไปเดี๋ยวค่อยสิมาอธิบายรายละเอียดเพราะว่ายังสิได้ม้างเข้าใหม่อีกอยู่สำหรับใส่ซ้ายตัวนี้อืมตอนนี้เสร็จไปแล้วเดี๋ยวก็มาลองเปิดก่อนนะเออใส่ก่อนตอนนี้ใส่ก่อนเขาลืมใส่ power supply ก่อนโอ้ยอันนี้มีน็อตประมาณหาโตหรือสี่โตแล้วให้หันนั่นนะในนี้มันจะมีในเป็นบอร์ดมันจะได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะมันจะมีสิบ สิบหรือสิบเอ็ดนี่แหละจะมีสิบบอลให้จับน็อตแต่ว่าในนี้มีอยู่หาหรือสี่โตอยู่ในเคสตัวนี้ใส่ไปก่อนเถอะโอ้แม่งนี่เคสนี่จับสายยากเว้ยบางทีใส่ตัวนี้ก่อน แม่งใส่ยากจริงๆเคสนี่ จังได้ดีเอาจับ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 บ่ได้เอาเช็ดกูบัดนี้ อย่างนี้แหละสายบ่ไปจังซี่มันยาก ตอนนี้เปิดเครื่องก่อนบ่เออลืมใส่การ์ดจอการ์ดจอ การ์ดจอ จี ที เอ็กซ์ ตัวนี้บ่ต้อง เออใส่กับเคสนี่ถ้าเป็นซองพัดลมเนี่ยคงจะใส่บ่ได้มันดันมันขาดตัวนี้แหละตัวนี้แหละตัวที่ข้อยว่าเป็นหยังคือข้อยคือบ่ใส่ตัวยึดน็อตให้มันครบสิบตัวแล้วมันใส่บ่ได้ขาดมันขาดตัวนี้ถ้าได้มันคงยากมันต้องหาตัวระบิดที่แค่สั่นมาหันแงะตัวนี้ออกก่อน อ้าว ลืมใส่อันนี้โอ้ยเนาะมันสิใส่ได้บ่นี่ชุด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 มันก็ใส่บ่ได้ดอกเนี่ยนี่ ถ้าบ่ใส่เข้าข้างนี้ก่อน ได้บ่วะได้บ่วะ อ้ายคงจะบ่ได้ได้ถ้าบ่หันน็อตออกก่อนนี่เฮ้ยก็ต้องมาไขออกเดี๋ยวจึงไขเปิดก่อนเปิดเครื่องก่อนเดี๋ยวจึงไขพอสิ ยังบ่ทันมีเงินซื้อเนาะใส่จอกลับไปก่อนเปิดติดแล้วเออจอคือบ่ขึ้นวะอ๋อขึ้นละกี่ขึ้น อ๋อสวยงาม ASRock เอาละมาตาหน่อยเนาะเพราะว่าตอนนี้บ่ทันมี Windows เขาบ่ทันได้เทื่อปิดเครื่องก่อนหรือว่าใช้งานได้แล้วบูตติดแล้วเนาะ บัดนี้ข้อยสิมาใส่ตัวที่ข้อยลืม เอฟ หนึ่งจุดสอง มันดีขนาดนี้นะ เอฟ หนึ่งจุดสอง มันดีขนาดไหนนะ มันนี่มาเปิดเครื่องเนาะอีกรอบอ่ารันละเครื่องเครื่องยังไม่เนาะมันอาจจะรันช้าแน่โอเค ASRock ใช่ไหมมาหน้าต่างนี่แหละแสดงว่ามันบ่มี Windows มันจะเข้าบ่ได้เพราะมันบ่มี Windows Windows ก็คือระบบปฏิบัติการที่รับใช้งานเพราะว่าเครื่องนี้เป็นเครื่องประกอบจะมี Windows เนาะตอนนี้เขาก็สิลง Windows ซึ่งเขาก็จะข้ามนะ เดี๋ยวมาเข้าเบิ่ง BIOS นะใช่เนาะ BIOS เอฟ สอง บ่แม่นบ่เออแม่นละ เอฟ สอง ถือว่าห้องรับ Gen สามแหละ AMD Ryzen เจ็ด สามพันเจ็ดร้อย เอ็กซ์ แปด Core สิบหก Thread ขนาดมันบ่ห้องรับนะตัวนี้ก็จะบ่เปิดเครื่องได้นะเปิดบ่ได้บัตร สามพันสองร้อยนะมันขึ้น สองหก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  ขึ้น ดี อี อาร์ ซี สองหกหกหก สิบหกกิกเดี๋ยวจึงมา เอ็ก เอ็ม พี ก็ได้โอเคเฮาก็มาเข้าหน้าต่างลง Windows ละอยู่ที่กด เอฟ สิบเอ็ด นะสำหรับ Mainboard ตัวนี้เข้ามาใน ยู เอส บี นะข้อยสิลงผ่าน ยู เอส บี Kingston Data Water ตอนนี้กำลังโหลด Google Chrome เข้ามานะ และเพื่อจะโหลด driver มาลงติดตั้งนะตอนนี้มันบ่ทันมี driver การใช้งานค่อนข้างยุ่งยากแล้วเพราะว่าเราบ่ทันลง มันจะบ่สมบูรณ์แบบต้องลง driver ก่อน เอ่อตอนนี้ก็ได้ลง driver ไปส่วนหนึ่งแล้วเนาะ แต่ตอนนี้ข้อยยังนอนแห้งข้อยสิของีบก่อน มื้ออื่นจะมาต่อเนาะ ตัวนี้ฮะก็มาอยู่หน้าตา BIOS คือแรมบัสนี่มันมันขึ้นบ่เต็มส่วนนะมันขึ้นสองหกหกตัวที่ข้อยใส่มันเป็นสามพันสองก็เลื่อนลงมาโหลด เอ็ก เอ็ม พี setting เอามาถ้ามีเป็น auto เอาเลือกมันจะมีโปรไฟล์หนึ่งบางคนก็จะมีสองโปรไฟล์ตัวนี้น่าจะเป็นเวอร์ชันเก่าแล้วมันเลยมีแต่โปรไฟล์เดียวบัสสามพันสองกดโอเคเลยเออมันจะปรับไฟให้ ถ้าบ่ได้ก็ต้องได้ปรับไฟแล้วนี่มาบูตเบิ่งนะสิได้อยู่บ่ เอาเบิ่งอ่าสิเปิดเครื่องได้อยู่บ่บูตติดอยู่บ่ หรือเข้าไปเบิ่ง ซี พี ยู Z ก็ได้เนาะ Memory เอ่อตอนนี้ขึ้นละ หนึ่งพันหกร้อยคูณสองเป็น สามพันสองร้อย ขึ้น สามพันสองร้อย แล้วตอนนี้เนาะหรือเช็คให้ชัวร์มาเบิ่งนี่ก็ได้ Restart อีกครั้ง เนาะ อันนี้จริงเช็คใน ซี พี ยู Z ก็โอเคแล้วแต่ว่าอยากเช็คเบิ่งใน BIOS ก็ได้กด เอฟ สอง หรือกดเดียวก็ได้เนาะสำหรับ Mainboard ตัวนี้เดี๋ยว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  เสียงก็จะดังติดอันนี้ก็จะเห็นแล้วมันขึ้นบัตรเอ่อ สามพันสองร้อย เนาะตอนนี้มันขึ้นแล้วเนาะ สามพันสองร้อย เมื่อกี้มันจะขึ้น สองหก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  เพราะนั้นเราก็ยังสามารถปรับ โอ ซี ได้อยู่เนาะตอนนี้เขาจะบ่ โอ ซี เถื่อบ่ฟ้าวจะลิ้นใช้งานปกติไปก่อนถ้าต้องการ โอ ซี จึงมาว่ากันอีกที หลังจากประกอบแล้วติดตั้ง driver สำเร็จเรียบร้อยลงโปรแกรมประมาณหนึ่งแล้วก็ค่อนข้างถูกใจดีเนาะสำหรับที่ต้องการอยู่แต่ก็ใจแท้อยากไปหลายสเปคที่ไกลกว่านี้แต่ซ้ำนี้ก็ถือว่าช่วยได้หลายแล้วก็ถือว่ามันก็จะช่วยขึ้นและประมาณ สามสิบห้าถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะฉะนั้นเวลาการรับงานนี่ก็คือข้อยก็จะบ่ลังเลคือเหมือนก่อนเลยกับการเฮ็ดเวียกโน้ตบุ๊กโคตรเมื่อยเมื่อยเลยเมื่อยเลยการเฮ็ดเวียกโน้ตบุ๊กนี่บัดนี้เฮ็ดเวียกตั้งโต๊ะแล้วมีกระจิกกระใจนะกระปี้กระเป๋าในการเฮ็ดเวียกแน่ละบัดนี้บัดนี้ปัญหาก็คือจะลังเลก็คืองานตอนนี้สำหรับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้คนก็มักจะเฮ็ดแต่เสาร์อาทิตย์คือปัญหาคือข่อยเฮียนยังเฮียนอยู่ก็คือเฮียนในภาคเสาร์อาทิตย์ก็เลยบ่ค่อยได้รับเฮ็ดให้ข่อยรับผลกระทบการเรียนเนี่ยก็เลยบ่ค่อยได้รับเนี่ยก็จะรับมีแต่งานที่บ่ค่อยถึงเสาร์อาทิตย์นั่นแหละแต่ว่ามันแทบจะบ่มีแหละสำหรับปีนี้มีมีอยู่แต่ว่ามีน้อยหลาย อืมแต่นี่นี่ก็บัดแล้วข้อยก็สิมาประกอบอีกครั้งเนาะเครื่องเดิมนี่แหละอาจจะมีอันชิ้นส่วนเพิ่มเติมมาประกอบเติมแล้วก็โดยหลักๆก็คือกะเคสนั่นแหละจะเอามาประกอบใหม่ให้มันเหมาะกับเมนบอร์ดกับเอ่อตัว heatsink ตัวแล้วก็แรมหยังแหน่ที่เป็น อาร์ จี บี อันนี้มันบ่เข้ากันเลยนะเท่าที่เห็นนี่เคสขี้ร้ายแต่เครื่องภายในนี่สวยงามนะมันมันบ่ match กันนะนะแต่ว่าใส่กันได้อยู่ก็ค่อนข้างเมนบอร์ดจะเห็นว่าเต็มเป๊ะเลยเนาะแต่ว่าจะบ่บ่มีส่วนว่างเลยจัดสายกันยากเมนบอร์ดตัวนี้ เดี๋ยวจะเฮ็ดคลิปใหญ่ต่างหากสำหรับจะมาลองการใช้งานตัดต่อเนาะการ render และก็การเล่นเกมให้เบิ่งเนาะเล่นเกมก็ถือว่าค่อนข้างสบายเลย แต่ว่าข้อยบ่ได้ประกอบมาเพื่อเล่นเกมนะฉะนั้นถ้าจะเน้นเล่นเกมนี่ก็ค่อนข้างก็ถือว่าจะต้องหาการ์ดจอที่เหมาะสมกว่านี้แน่แต่นี่ก็ถือว่าโอเคนะหนึ่งหกห้าศูนย์เอาล่ะบัดนี้ข้อยจะขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะถ้าว่าเพื่อนๆมีคำถามหยังก็สามารถคอมเมนต์ในคลิปนี้ได้แหละสำหรับตอนนี้ก็ขอลาไปก่อนบาย